ลือกันสนั่นเลยนะครับทำเอาแฟนๆรายการนี้แห่กันคอมเมนต์หลังจากมีข่าวลือนะครับว่าบริษัทหรือว่ารายการฮาไม่จำกัดทั่วไทยจ่อปิดตำนานนะครับหลังจากมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก ท่านหนึ่งโพสต์คลิปพร้อมกับข้อความว่า แปด ปีแห่งความทรงจำทุกอย่างมีเวลาของมันเสมอ มาอย่างเสือไปอย่างเสือฮาไม่จำกัดทั่วไทยพร้อมกับเขียนแคปชั่นระบุว่าทุกอย่างมีเวลาของมันเสมอมีพบมีจากมีเจอก้าวข้ามไปให้ได้ฮาไม่จำกัดทั่วไทยหลังจากคลิปดังกล่าวนะครับถูกเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนๆเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันมากมายนะครับ สำหรับรายการฮาไม่จำกัดทั่วไทยเนี่ยมีนักแสดงหลักที่ร่วมสร้างสีสันเสียงหัวเราะนะครับไม่ว่าจะเป็นดาราตลกรุ่นใหญ่นะครับอย่างจาตุรงค์โพธารามนะฮะนุ้ยเชิญยิ้มเจี๊ยบเชิญยิ้มตลกรุ่นใหม่อย่างแจ็คเฉลิมพลนะครับอาไทยซึ่งเป็นซิทคอมคุณภาพที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆรายการมาอย่างยาวนานครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ